เป้าหมายถึง300คนไปเลย ว่าไงช้างช้างมาหาแทนอีกแล้วเจ้าช้างน้อย ว้าว3นัด พยายามหาทางอยู่ นั่นคืออะไรอ่ะอยากรู้จัง เออ โหแต่หอกแรงจริง ไปได้ไหมอ่ะ ไปได้ โอ้ไปได้ เออ เออเอาดิ เออ <laughs> แต่ฟันไม่ค่อยโดนเลยฟันโดนยาก ก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ต้องปรับตัว แปลกๆ ใน Big Grass เราจำได้ว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นน้ำ ลูมาพู ที่เต็มไปด้วย แต่ว่ามันเหมือนแบบ ADK เนี่ยมันใส่สารพิษอะไรอย่างนี้เข้าไปเหรอ อ๋อเป็นเสียงของต้นไม้ โอ้โอ้ โอ้พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยว ไปแค่หมุนแค่ตรงนี้ Wellspring อ้าว เมื่อกี้คิง สวัสดีครั้งนะแต่ว่าฉันตัดสินใจที่จะมาที่นี่ด้วยอ่ะ โอ้ไลบรารีนะ แต่ฉันได้ยินว่าคุณต้องการที่จะเริ่มที่จะ Wellspring มาที่สตาร์ที่ Wellspring และไอ้วงล้อเนี่ยมัน spin หมุนอีกครั้งหนึ่ง A Noble Quest ฉันกลัวว่ามันจะแบบว่ามันจะจบลงทั้งการเดินทางของพวกเรา มันจะแบบว่าไม่มันจะมาติดติดขัดๆหน่อยอะ เป็นไงเนี่ย เฮ้ย โอ้เพลง แล้วหรือมาก เฮ้ย อ๋อมันติดอยู่ ไปเปิดได้แล้ว มังกี้คิง โอ้ ท่านอาจารย์ เฮ้ย โซแซละเบลอ ไม่ช่วยการทำมาหากินเลย ได้ละ ผ่านแล้วล่ะ เฮ้ยมันกลับมา ล็อกยากขึ้นนะ แบบยากขึ้นเห็นได้ชัดอะ เฮ้ยโดนยิงเหรอ โอ้ผ่าน ถึงระยะ Wash Waste เหรอ อ๋อสร้างแพเรียบร้อยแล้ว มาไปด้วยกัน โอ้แต่ว่าก็ไม่มี อะไรที่สามารถอยู่ครอบครัวได้ โอ้อีกสองคนก็กำลังมา อย่าบอกนะว่าหมุน หมุนก็ดีใช้งานได้ หมุนเร็วด้วย <laughs> เวนเอ้ยโอ้พุ่งเหรอ หมุนเร็วขึ้นแล้ว สร้างความลำบากให้ 100% ไปยังไงต่อ เฮ้ย ได้เจอกันหน่อย เอาหอกไปก่อนเลย เอาขวานไปด้วยอ้า หอกสองดอกตายมาดิ มาดิมาดิ พลังหมด ฮึบ เอา โอ้หมุนเร็วจัง ไปไหนต่อ ฮึบ โอ้ยพลังใหม่ ไม่ไหวละ <laughs> กราปเปิล อ๋อนี่ไม่ฮุกเหรอ โอ้ จะเห็นไหมเนี่ย โอ้เห็นแล้ว ว้าว ต้องฝึกให้คล่องกว่านี้ก่อน ฝึกตัวแล้ว ฮุกได้
Kutim Miajisa.
โอ้
Ani Nugsam. Ah.
โอ้ฟังที่ถามนั้น
Ayotangero Eza Ujik.
อ๋อไปผ่านประตูตรงนั้นมาให้ได้แต่ว่าจะมีวิวที่แบบว่ามัน ค้างอยู่อ่ะเราต้องไปปลดล็อกมันมา Fire Talk Compress อะไรอ่ะ อ๋อทางนั้นก็ขึ้นไม่ได้แล้ว เอ้ย โอ้ เข้าใจแล้ว มาถึงนี่ละ โอ้ เฮ้ย โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ฮึบ สู้อีกแล้ว เฮ้ยสองตัว เฮ้ย เอาไป ฮึบ ฮึบ เออ เฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่สองครั้ง อีกครั้งหนึ่ง เออ มาอีกรอบหนึ่งเซตหนึ่ง ฮึบ เอาไป เฮ้ยสามตัว เอาไป โอ้หอกดีมากหอกดีมาก โอ้ อ้าว ไมกี้คิงทำไมเจ้ามาอยู่นี่เลย What's made this about view It's no time to tell it still มันไม่มีเวลาแล้วเราต้องเดินทางต่อไป ฉันรู้ว่าฉันได้รับ You have a meal to unstick and friend no fire here good luck โอเคเพื่อนโชคดีนะ ไม่มีทางไม่มีเวลาที่จะเสียเวลาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บ อ๋อเนี่ยนะที่มันติดอยู่ วงใหญ่จัง เฮ้ย โว้วเกือบ เฮ้ย เราอยู่อีกวงอีกทีนึงเหรอ เอาไงดีวะ ฮึบ เฮ้ย <laughs> หลุดทาง โอ้วนอีกรอบนึง ไอ้ ฮึบ หมดอีกรอบนึง หน้าแบบคุณคริสมาก มองเลย โอ้ยโดน โอ้ยเอาไป ขอบคุณนะครับที่กดไลค์เอ้ยทางไหน เอาไป ไปทางไหนดีนะ ว้าว อ๋อหลายครับหลาย โอ้โหมันไกลอย่างโน้นอย่างนี้จัง โอ้โห ไกลจริง The Sweet Spring was once a home The Great Library Ori อ๋อเป็นห้องสมุดของ Ori Knowledge Ori ได้รับความรู้ที่จะ flow like the water ผ่าน กำแพงของมัน เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วแต่ว่าน่าจะเลทละน่าจะไม่ใช่ น่าจะแบบเลยอ่ะ โอ้ไม่ถึง เออได้แล้ว โอ้ต้องมี skill กด skill หนึ่งเพื่อจำไปอีกทีหนึ่ง โอ้ยมาถึงจุดยอดแล้วเหรอ โอ้ถึงจุดยอดแล้วเหรอ ถึงแล้วไปฝั่งขวาก่อนเลยแวะ stream ทุกวันเลย2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนตี 1ตี 2เอ้ย ใครอะ เอ้ยมากิ้งคิงช่วยด้วย อ้าว โอ้ไอ้ฟูพรีเซนนี่เหรอ มันน่าเกลียดที่สุดเลย เราต้องไปแล้วเร็ว ไปอยู่แล้วแม่ เฮ้ยตอน ขอกระโดดทีนึงก่อนฮึบ ฮึบ ไปแล้วไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไปอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องตามด้วย เฮ้ยไอ้ตกลงมาลูกกลิ้ง มันมาแล้วพ่อมาแล้ว เฮ้ยประตูเปิด ฮึบ Badwater เกมนี้คือ Badwater เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาจ้า เริ่มใหม่เลยเหรอ เอ้ยโอ้โหกดแล้วอ่ะฮึบเอ้ยไม่เกาะอ่ะ อ้าวจ่ออีกแล้วไปเกาะไปไอ้น้ำไม่ใช่อย่างนั้นอ้าวโอ้ยใจอ้าขอนิดนึงเฮ้ยไอ้ไปไหนอ่ะไปไหนเออ ไอ้ลงน้ำพี่เหรอลงน้ำ ไม่ลงน้ำ ไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปอยู่ เอามันจะนี่ทำไมวะ ฮึบ ฮึบเฮ้ยอ้า เฮ้ยไปไอ้เชือกหน่อย ไปเอ้ยไม่ใช่ทางนั้นอ้า ฮึบอา ฮึบอาแล้ว อาแล้ว อากงอาม่าอาเซียอาแปะไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ มามี่มามี่มันคืออะไรมามี่อาอา อา มันคืออะไรอะ ฮึบกดอาแล้วโอ้ไม่ถึงอะ แม่จ๋า เอาจ้ะ เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้น ไม่ใช่ทางนั้น ไม่ใช่ทางโอ้ไอ้น้ำอ้วนเอ้ยไอ้พวกอ้วน คิดว่าน่ารักเหรอ ฮึบ ไปแล้ว เอ้ยเมื่อย ไปแล้ว เอ้ย ฮึบ ไปแล้ว รู้วิธีแล้ว ฮึบ ฮึบไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้แหละ ฮึบ ฮึบ ไปแล้วกดอาร์ไปแล้ว มี โอ้ กูไม่ไหวแล้ว โอ้ ยอย่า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  โอ้เมื่อยมากเลย ผ่านแล้ว ว่าไงมิโกะ อ้าวงง เฮ้ยน้ำไหลครั้งแล้ว โอ้สะอาดด้วยแล้วก็ใสด้วย เจ้ากล้าหาญมากโซเบโซโซกิ โอ้แต่ว่าไม่ต้องสู้ตัวนั้นก็ถือว่าดีนะ